ยุบริมเพื่อนๆยุบข้างคันนา ก็พยายามอย่าซ้ำรอยเดิมฮะ ก็โอเคครับเพื่อนๆก่อนอื่นก็หวัดดีเพื่อนๆทุกคนก่อนเลยนะครับผมหลังจากที่เรา อี พี สองจบเรียบร้อยนะฮะจากที่เราเอาแมคโครขึ้นแล้วเราก็มา ดูข้าวกันนาแปลงเนี่ยประมาณ ห้าหก ไร่เนี่ยจะได้ข้าวเท่าไหร่นะเป็นกข เอ็ม จี นะครับอายุเก็บเกี่ยวก็อยู่ที่ร้อยวันร้อยห้าวันร้อยสามวันนะฮะไม่เกินนี้นะครับ นี่ลักษณะข้าวจะเป็นแบบนี้ นะฮะ แต่จอบอมขวดตรงพื้นที่สุ่มเสี่ยงให้หมดก่อนเดี๋ยวแมคโครเขาจะไปซะนะฮะ ดูเดินเพื่อนด้อยโอ้โห รีบกระซวกก่อน แมคโครก็เดินออกไปเรื่อยๆนะรีบกระซวกก่อนเผื่อเราจะจมอีกไง เนี่ยเยิ้มๆ หนาตักให้ให้หน้าดินนะเพื่อนๆเขาจะอย่างนี้แหละ ละลายอย่างเสี่ยงตรงนี้น่าจะได้อยู่บอม ขวดเลย เพราะว่าแมคโครกำลังอยู่ ได้อยู่นะครับถ้าผ่านผ่าน ถ้าไม่ซ้ำอะนะ เดี๋ยวตรงนั้นตรงนู้นไม่เข้าไปเพื่อนๆน้อยไม่เป็นไรเจ้าของนาเข้าใจ พวกการคุยกันได้ ข้าวกอกอยังใหญ่เลยตรงบางๆเนี่ย เดี๋ยวมาติดอีก แอบแอบคนาเดี๋ยวไปแอบตรงนู้นดีกว่าเดี๋ยวแทงเอา ไม่เลาะแล้วข้างคนาเพื่อนสุ่มเสี่ยง ตรงริมไม่ต้องเข้า ตรงนั้นอ่ะ ก็ยังแปลงนี้ค่าแมคโครผมเป็นคนออกเองนะ รถเกี่ยวออกเองนะครับ เราไม่ได้เก็บกับเจ้าของนานะ เราจมของเราเองนะฮะ ก็เหมือนแปลงนี้ก็เกี่ยวฟรีไป เข้าเนื้อด้วย ก็ตีถั่วเฉลี่ยไปเพื่อนๆแบบนี้แหละเห็นไหมเห็นไหมไม่ไม่เนี่ยเขาถอยอายุบ ริมนั้นอ่ะ หน้าดำเลยถ้าเลาะค่าคนานะจมมีสิทธิ์จม บ๊อบแทงเอาดีกว่า มันยุบน่ะริมอ่ะ ยุบริมเพื่อนๆยุบข้างคันนา ก็พยายามอย่าซ้ำรอยเดิมฮะ เออไม่ต้องเอาครับได้ข้าวหน่อยเดียวตรงเนี้ยเดี๋ยวให้เขาเกี่ยวไก่ไปเถอะ แน่เพื่อน นมใหญ่อะเกี่ยวฟรีนมไม่มีเขาบอกเกี่ยวไร่ละพันแต่นี่ไม่จริงนมไม่มีก็เกี่ยวฟรีเพราะพี่นาก็เป็นผู้ชายเหมือนกัน ขาแมคโครรอบไปแล้ว <laughs> พูดเป็นเล่น <laughs> นึกแล้วก็ขำ ไปครับเนี่ยแทงไปเรื่อยๆแหละน่าจะรอด อย่าบอมรีบเคียนใหญ่แล้วโดนแมคโครจะไปเอาตบกิ่งไม้เอา ทั้งหมดตรงนี้ก็สบายแล้วเพื่อนตรงนู้นก็ไม่ค่อยมีอะไรแล้วเดี๋ยวแทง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 เอา เอาเกมเพื่อนแถมมาหมดแล้ว ข้างบนนี้ ไม่เป็นไรแข็งไม่มีน้ำแช่ ก็โอเคครับเพื่อนๆ เมื่อกี้อย่างเราการนาเสร็จเราจอดรถไว้นะฮะแล้วก็เนี่ยตอนนี้เกี่ยวเต็มแล้วเราเข้าไปกินข้าวมา <laughs> เดี๋ยวไม่ได้กินข้าวแล้วออกมาเกี่ยวเอาแค่โผล่แล้วเดินไปเท ไม่ต้องแบกเยอะครับเดินส่งใกล้ๆไปเทเลย จับขี่รถเครื่องไปดิ อ๋อเทคันนี้ก่อนอ๋อ ได้ประมาณเกือบสามเกียร์ละเพราะว่าเมื่อคืนเทไปบ้างแล้ว สบายแล้วแมคโครถากทางขึ้นให้ด้วย อ่า ก็โอเคครับอันนี้เป็นอุ้มที่สองเราเอาไปแค่โผล่ประมาณเกียร์แปดสิบนะฮะเพราะ เอ็ม จี น้ำหนักไม่ค่อยดีเท่าไหร่เราตีแค่เกียร์แปดสิบพอ อะไรก็จอบไหมพี่นาย โอ้ลื่นลงไปแล้วนั่นอ้าย อ่า ครับเนี่ย ยังเหลืออีก ตีซะว่าเดี๋ยว สี่ เกียร์ห้าเกียร์ประมาณห้าเกียร์ได้ครับ อ่ะแบ่งกันครับ อุ้ย เอาพี่นาฏรถปั่นมาแล้วเรียกลงเลย <laughs> เรียกลงปั่นเลยเนี่ยรถใครอะ เราไม่ให้ไป เอาโอเคเพื่อน เนี่ยกำลังปั่นเลยเละๆอย่างเงี้ย เอาโอเคเพื่อนไปให้ไปเทก่อน แล้วก็เดี๋ยวนั้นเครื่องไปเกี่ยวต่อนะฮะเราทำต้องเสร็จแล้ว อ่ะโอเคครับเพื่อนก็เสร็จเรียบร้อยนะฮะ ห้าเกียร์สบายๆครับ ยังต่ำนะฮะ โอเคครับผ่านมาได้ด้วยดีครับผมก็สรุปค่าแมคโครโดนไปสี่พันนะฮะ ก็สี่พันก็เท่ากับเราเกี่ยวสิบไร่แต่นี่เรามาเกี่ยวเจ็ดไร่นะครับ ได้ความเลยอย่างนี้อ่าก็ตีถั่วเฉลี่ยไปครับเพื่อนๆถ้าไปคิดเป็นรายแปลงอ่ะ ถ้าไปคิดว่าแบบเฮ้ยเกี่ยวแปลงนี้ได้ขนาดนี้เว้ยอันนี้อันนี้อันนี้ มันเครียดบางแปลงก็ไม่คุ้มบางแปลงก็คุ้มบางแปลงก็เหลือเยอะบางแปลงก็เหลือน้อยแล้วแต่ยิ่งโหลมก็เหลือน้อย เราเหมือนเราต้องมีแนวคิดแบบว่าเราจะได้ไม่เครียดนะเพื่อนๆนะตีถั่วเฉลี่ยส่วนมากคิดระดับแบบ จบคราวแล้วก็หักทุนเลยอะไรอย่างเงี้ยถ้าคิด อย่างพันไร่เนี่ยเราลงทุนไปเท่าไหร่ค่าน้ำมันเท่าไหร่ค่าขับเท่าไหร่อ่าแล้วหักออกมาต้องคิดแบบนั้น ถ้าเกิดไปคิดโอ้โหสองไร่ไม่คุ้มเจ็ดไร่แม่งไม่คุ้มเลยลมไม่เหลืออย่างเงี้ยใช่อย่างนั้นนะ ถ้างั้นอย่าไปเล่น มันปวดหัว เราต้องตีถั่วส่วนมาก ไปเดี๋ยวขึ้นเทรลเลอร์กัน